ดิมให้พี่ดูเฉยๆอร่อยจังเลย5รูปนะคะ นี่เลย2ซองนะคะ2ซอง สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ยกับน้องน้องน้องมันดี
น้องแย้มจะมา กิน
โดเรมอนเกาหลีโดเรมอนเกาหลี
<laughs> ไม่ใช่ มาม่าโดเรมอนด้านหน้าค่ะ
ด้วยเราจะแกะ
นี่ มีด้านหลัง แม่แล้วก็น่าจะมีสติกเกอร์แถมมาให้นะคะแม่ปุ๋ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะมันคืออะไรเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเนาะ มันจะมีอยู่หลายแบบนะคะอันนี้จะแตกต่างกันเดี๋ยวแม่ดูเนาะเป็นโดเรมอนกับโดเรมี กับ อะไรนะโดเรมอนกับ โนมิตะ นี่นะคะ เมื่อกี้หนูย้ำแกะสติกเกอร์ข้างหลังออกมาแล้วเป็นแบบนี้ สติกเกอร์ธรรมดา นี่นะคะ ของหนูยิ้มบ้าง อ่ะยิ้มดึงออกมาเลย เหมือนกันไหมไม่เหมือนค่ะน่าจะเป็นของวิเศษ
ของนี้เม้งคอด
เป็นอะไรนะ
เม้งคอด
เปิดข้อเดี๋ยวปล่อยกันค่ะเดี๋ยวแม่โชว์ให้ <coughs> นี่นะคะสติกเกอร์ที่ได้นี่ของหนูยิ้มอันนี้ของหนูแย้มน่าจะเป็นของวิเศษของโดเรมอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูเนาะอันนี้แม่ปุ๋ยบอกไว้ก่อนนะคะเป็นมาม่าแบบแห้งทานแห้งนะคะทานแบบไม่ต้องต้มนะคะ หอม นี่นะคะ อร่อยจังเลย
อร่อย
อร่อยไหมคะ น้องๆเคยกินมาม่าซองสีเหลืองๆไหมไม่ ของมาม่าค่ะที่เป็นซองสีเหลืองรสหมูสับอะค่ะ รสหมูสับ
ก็หมูสับ
สไตล์มาม่า YimYam ช้างน้อยเลยค่ะแต่อร่อยกว่ารสเข้มข้นกว่าค่ะของหนูเหมือนกันเลย อร่อยจังเลย
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
นี่นะเดี๋ยวให้ดู ข้างใน ค่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้เนาะใส่เหมือนเดิมให้พี่ดูเฉยๆนี่ เป็นก้อนกลมๆเล็กๆหนูยิ้มหนูแย้มบอกหน่อยสิคะว่ามันเป็นรสชาติยังไง
เค็มกรอบเค็มเค็ม
กรอบๆเค็มๆนะคะหนูยิ้มบอกเค็มจะออกรส กรอบๆเค็มๆหนูแย้มก็บอกว่ายังไงนะกรอบๆกรอบๆเค็มๆอร่อยไหมคะ
กรอบเค็มเค็ม เค็ม
เท่าที่แม่ปุ๋ยได้สังเกตตัวซองมันนะคะนี่เห็นไหมคะน้องๆอ่ะให้น้องๆสังเกตนี่ไง นี่เนาะ ไม่มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษ กับภาษาไทยเลยนะคะ นี่น้องๆเคยถ้าน้องๆเคยกินก็มาบอกด้วยนะคะว่า มันเป็นแม่ปุ๋ยแบบคือแม่ปุ๋ยซื้อจากร้านขายของญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยนะคะเขาจะหยิบร้านที่แม่ปุ๋ยไปซื้อนี่เขาจะสั่งตรงจากญี่ปุ่นมาเลย นี่เลยนะคะ แล้วก็จะมีแถมตัวสติกเกอร์แล้วก็นี่เลยตัวสติกเกอร์แม่ปุ๋ยไม่รู้นะคะว่าไอตัวเนี้ยของเขาเรียกว่าของวิเศษหมวกเนี่ยมันทำอะไรนะคะแล้วก็ไอตัว เหมือนกล้องเหมือนปืนเหมือนอะไรนี่แหละค่ะ มันมีวิเศษอะไรน้องๆนะคะถ้าใครรู้บอกแม่ปุ๋ยด้วยนะคะแม่ปุ๋ยไม่รู้เลยเนาะนี่แหละใกล้ๆเนาะ
กินน้ำ
ค่ะหนูยิ้ม
วิ่ง
ค่ะนี่นะคะวันนี้เนาะแม่ปุ๋ยก็มาให้น้องๆได้ชิมกัน2ซองนะคะ2ซอง แต่นะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยจะเปลี่ยนกติกาก็คือ แม่ปุ๋ยจะให้น้องๆทายว่ารูปนี้5รูปนะคะนี่เลย นี่เลย5รูปนะคะว่าเป็นรูปของใครบ้างเรียงลำดับนะคะ1 2 3 4 5 5รูปนะคะให้ตอบว่ารูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปที่4รูปที่5เป็นรูปของหนูยิ้มหรือหนูแย้มนะคะใครตอบถูกก่อน เป็นคนตอบต้องตอบถูกทั้งหมดเลยนะคะทั้ง 5รูป
หนูแย้ม หนูยิ้ม
2คนแรกนะคะรับไปเลย มาม่าคนละ1ซองนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะตอบคำตอบว่าเป็นรูปของหนูยิ้มหรือหนูแย้ม5รูปถูกต้องทั้งหมด2คนแรกนะคะแม่ปุ๋ยจะให้รางวัลไปเลยเอาแล้วนะคะเตรียมพร้อมนะคะ เริ่ม
มันมืดแล้วคุณแม่มันมืดแล้ว ว่ามันมืดแล้วมันมืดแล้ว
โอเค และ ที่สำคัญน้องๆที่ได้จะต้องกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กับกระต่ายให้หนูเยี่ยมด้วยนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย